สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนสรุปนะ รายการ DB สัวเถา เป็นตอนสรุปนั่นเองนะครับ ก็คือที่นี่ต้องการเปิดตัวนะครับ เดิมทีก็จะไปติดต่อคุณกรมดิษฐ์นะฮะชื่ออะไรนะ กรมดิษฐ์นะคุณกรมดิษฐ์นึกชื่อไม่ออกโลกเปลี่ยนสีนะแต่ว่าที่มาติดต่อ DB เพราะว่ามีหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์นั่นเองทำให้ผมติดต่อมาที่นี่นะเพราะว่าต้องการให้สานต่อรับช่วงต่อนะครับ รับช่วงต่อ ดูแลไอ้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจต่อไปแบบนี้นะฮะทีนี้งานมันจะสรุปให้เห็นว่าประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องทิ้งตัวตน ระบบระบอบที่เราใช้อยู่เนี่ยนะมันไม่ใช่ประเทศไทยต้องทิ้ง แล้วก็สร้างประเทศไทยตัวจริงตัวใหม่ตัวแท้นะที่เป็นตามลิขิตของโลกเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม และไปถือดุลที่3ของโลกแบบนี้นะดุลที่3ของโลกเลยนะทีนี้รายการ DB นี่ก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมคุณสมบัตินะเหมาะสมที่น่าจะสานต่อแนวทางของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเลยนะครับถึงแม้จะไม่มีทีมงานยิ่งใหญ่แต่ว่าเมื่อท่านทำออกไปเป็นคลิปไปแล้วเนี่ยว่าคนดูเขาดูเยอะดูเข้าใจถึงแม้จะไม่มากมายนะแต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่ให้คนไทยได้รับรู้รับทราบอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวอะไรมันจะมาตามมาเองนะเพียงแต่ต้องการให้เห็นว่า DNA สองส่วนผสมระหว่างจีนกับไทยได้เริ่มขึ้นเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเองนะครับเพื่อทำการกู้ประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจแล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับซึ่งในงานผมนั้นมันมี4พิลักที่ต้องประกาศต่อเวทีโลก แล้วลัทธิมันมี5ประการ นะ ที่ทุกคนต้องปฏิบัติ แล้วสิ่งที่สรุปได้ง่ายชัดเจนคือว่าคุณสมบัติที่นี่เหมาะที่จะเป็นนะก็คือ DNA นั่นเอง และอย่างด้านยานยนต์นี้ก็คุณธานีก็เชี่ยวชาญชำนาญด้านนี้ มันก็มาตรงกันที่นี่ที่นี่ผม ออกแบบระบบจราจรไหลนิรันดร์ เป็นระบบจราจรระดับแก้หายขาดนะครับไม่ใช่การเสนอแนะนะครับ งานผมเป็นระดับแก้หายขาดเลย นะ คิดมาตั้ง20กว่าปีแล้ว แต่ไม่ได้เสนอ เพราะไม่ชอบพรรคการเมือง <laughs> นะ คือการแก้จราจรหายขาดเนี่ย นะระดับหายขาดมันจะต้องแก้ทั้งวิถีชีวิตคนด้วยแล้วต้องประกาศเป็นกฎหมายพิเศษ กฎหมาย ความมั่นคงอ่ะด้านการจราจร พื้นที่ในการ ตรงไหนที่จราจรแออัด ถือว่าเป็นวิกฤตต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน ต้องประกาศเป็นกฎหมายพิเศษอ่ะเป็นภาวะฉุกเฉินนะอย่างเงี้ย นะการแก้จราจรที่แท้จริงต้องแบบนี้ แล้วไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับหน่วยงานใดมีหน่วยงานใหม่ของตัวเองขึ้นมาเลยมีหน่วยงานใหม่ขึ้นมาเลยไปจัดการเรื่องจราจรอย่างเดียว และอย่างมันต้องใช้กับ ช่วงที่มีอำนาจสามดุล และของผมเนี่ยมันมีอำนาจสามดุล มันจึงไปรื้อล้างได้หมดเลย ไอ้พวกที่เกี่ยวข้องงานจราจรให้อยู่เฉยให้นั่งดู คนทำเป็นเขาจะทำให้ดู พวกนี้กินเงินเดือนนั่งดูไม่ต้องอะไรถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลก็เดี๋ยวจะไปขอ ก็ให้ความร่วมมือแค่นั้นเองมีหน้าที่ให้ความร่วมมือแล้วก็นั่งดูคนทำเป็นทำ คนทำเป็นก็จะมาทำเพราะมีอำนาจสามดุลไงพวกที่นั่งดูเพราะไม่มีอำนาจสามดุล <laughs> ก็ต้องให้นั่งดูถูกไหมฮะถ้าท่านเข้าใจอย่างนี้ ก็จะเริ่มมั่นใจว่าแก้จราจรได้แล้วล่ะ แล้วการแก้จราจรผมบอกแล้วระดับหายขาดมันต้องแก้เป็นสองภาคภาควิถีชีวิตกับภาคสิ่งก่อสร้างแต่ส่วนมากที่เสนอกันเนี่ยเสนอแต่ก่อสร้างทั้งนั้นเลย จะเสนอแต่ก่อสร้าง ชีวิตไม่เสนอเลยผิดครับแค่นี้ไม่ใช่ระดับหายขาดมันจะกลายเป็นระดับอะไรบ้าง ระดับหลอกแดกครับพูดง่าย <laughs> พูด นะหลอกแดกก็คือหลอกแดกโครงการไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งปัญหาไปไม่ได้จบหรอกครับ รัฐบาลใหม่มาก็สานต่อแก้กันต่อไปอย่างนี้ไม่รู้จบวนอยู่ในอ่างอย่างนี้ไม่จบ ถ้าคุณจะให้จบคุณต้องแก้ภาควิถีชีวิตคนด้วยเพราะจราจรกับวิถีชีวิตคนมันแยกจากกันไม่ได้แล้วคุณทำไมต้องไปแยกกันนะคุณไปแยกทำไม คุณไปกำหนดทำไมว่ามันต้องสร้างอย่างเดียวไปกระทบชีวิตคนไม่ได้ตลกแล้วตลกแล้วเรียนมาจากไหนเรียนมาจากข้างนอกนั้นเลยที่คิดแบบเนี้ย นี่ชาวบ้านคิดนะ ชาวบ้านคิดชาวบ้านบอกเลยต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต จึงจะถูก จึงจะเป็นการแก้หายขาด ทีนี้เกี่ยวคุณธานียังไงมันเกี่ยวกับตรงที่ว่า คุณธานีเชี่ยวชาญด้าน รถยนต์ใช่ไหมครับ ทีนี้ของผมเนี่ยการแก้จราจรผมเนี่ยมันเกี่ยวกับรถยนต์ด้วยไอ้ทางไหลนิรันดร์เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีกทมนี่จะไหลกันตลอดไม่มีไฟดงไฟแดงฮะเป็นทางไหลนิรันดร์อย่างเดียว ไอ้แยกทั้งหลายก็ทำมาแล้วแต่มันทำไม่เป็น มันไม่ได้เจตนาจะทำเป็นทางไหลนิรันดร์แต่ผมนี่ออกแบบเป็นทางไหลนิรันดร์ดังนั้นที่เขาทำแยกต่างๆไว้เนี่ยผมจะไปดัดแปลงต่อเชื่อมให้เป็นทางไหลนิรันดร์หมด แล้วพูดง่ายเขาทำทางไหลนิรันดร์ไว้ให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ดี <laughs> เดี๋ยวไปต่อเชื่อมจะได้ง่ายไงไม่ต้องใช้เวลานานนานมากนะ ต่อเชื่อมได้ง่ายทางก็จะไหลนิรันดร์นะแต่ว่าของผมเนี่ยที่ เกี่ยวกับ DB ก็คือยานยนต์นั่นเองเพราะคุณธานีเชี่ยวชาญชำนาญด้านยานยนต์ ของผมนี่ก็มียานยนต์เหมือนกันแต่เป็นยานยนต์ประจำตัว ความแตกต่างผมอยู่เงี้ยอยู่ตรงนี้ คือประเทศไทยเนี่ย จะไม่ประกาศเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไก ขับเคลื่อนอะไรไม่ เราจะไม่ไปสนที่นี่ไม่สนใจตรงนี้เพราะไม่ใช่จากการจราจร ยานยนต์อ่ะไอ้เครื่องยนต์เนี่ย ตอนนี้เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรไม่เป็นไฟฟ้าใช่ไหม ไอ้ตรงนี้เราไม่มาเกี่ยวข้องประเทศไทยไม่เกี่ยวข้อง ประเทศไทยจะเกี่ยวข้องจะกำหนดก็ระบบจราจรนั่นเองซึ่งมันจะเกี่ยวข้องไปถึงตัวรถยนต์ ตัวมาตรฐานรถยนต์โดยที่นี่บอกแล้วว่าการแก้จราจรอากาศต้องเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนด้วยดังนั้น คนเนี่ยจะมียานยนต์ประจำตัว ทุกคน มียานยนต์ประจำตัวเนี่ย ความแปลกใหม่ของประเทศไทยคือ ทุกคนมียานยนต์ประจำตัว ทางบก แล้วก็มีโดรนประจำตัวทางอากาศ และถ้าอยู่ทางน้ำคุณก็จะมียานยนต์เรือประจำตัวอยู่กัน ทุกคนมียานยนต์ประจำตัวหมดทั้งทางบกเรืออากาศ เนี่ยนี่คือเรื่องของที่นี่ <laughs> ที่นี่ยานยนต์ประจำตัวเนี่ยส่วนมากคนจะอยู่บนบกยานยนต์ประจำตัวใช่ไหม ตอนนี้ ยี่ห้อรถต่างๆเราต่อสู้กันอยู่ใช่ไหมขึ้นอยู่กับว่านวัตกรรม ไอ้ เครื่องยนต์เครื่องขับเคลื่อนมันเป็นแบบไหน ซึ่งประเทศไทยไม่มาเกี่ยวข้องตรงนี้เราจะเกี่ยวข้องกับ format รถยนต์นั่นเองที่เรากำหนดว่า รถประจำตัวมันจะต้องกว้างไม่เกิน คือมาตรฐานมัน1 เมตรแต่ว่าถ้ามันจะเกินมากไม่เกิน20 เมตร แล้วมันจะแคบไม่เกิน ไม่ต่ำกว่า80 เมตร เพราะนั้นอยู่ที่80กับเมตรกับเมตร20อยู่แค่นี้ ตัวรถมันจะ มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะใช้ตัวเล็กตัวกลางตัวยาวตัวใหญ่อะไรเนี่ยมันแล้วแต่ไปเลือกใช้กัน เนี่ยทุกคนมียานยนต์ตัว แล้วที่นี่เป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจดังนั้นครอบครัวคือสมาชิกในครอบครัวบ้านหลังหนึ่งก็มีตีซะว่ามี4 คนคือมีพ่อมีแม่ลูกสาวลูกชายนี่ก็4 คนละถูกไหม4 คนใช้รถ4 ประเภท ทุกคนสั่งซื้อมา4 ประเภทนะแล้วก็หมุนเวียนกันใช้ หรือเรียกครอบครัวหนึ่งสั่งมา4 ประเภทก็ได้หรืออยากจะสั่ง6แบบ6 รุ่นก็ได้ ก็แล้วแต่นะถ้าสั่งมาแต่ผมเชื่อว่า ทุกคนสั่งมากกว่า2เอาสมมติบ้านมี4 คนคนละ2 แบบก็ได้8 รุ่นละ ไอ้8 รุ่น8 ประเภทเนี่ยเป็นรถประจำตัวหมดนะฮะแล้วแต่คุณจะเลือกใช้ เป็นรถประจำตัวหมดนะอย่างเงี้ย เอาตีซะว่า รถจะประจำตัวสัก6 โดรนสัก2พอ ในการเริ่มแรกนะ ยานยนต์ตัวสัก6นะ ครอบครัวหนึ่งนะมีพ่อมีแม่มีลูกสาวลูกชายนะ4คนครอบครัวหลักหนึ่งควรจะมียานยนต์6คันยานยนต์ประจำตัว และโดรน2นะเป็นอย่างนี้เห็นภาพนะ เมื่อประเทศไทยกำหนดอย่างนี้แล้วเนี่ย โรงงานทั้งหลายต้องผลิต คราวนี้มันจะไม่มียี่ห้อ พวกยี่ห้อทั้งหลายมันจะไม่มีแล้ว ไม่เกี่ยวยี่ห้อแล้วมันมีแต่ซัพพลายเออร์มีแต่นักประดิษฐ์ ใครประดิษฐ์อะไรได้ดีเนี่ยมันเสนอ รัฐประกอบเป็นรูปร่างเป็นรถแล้วรถเนี่ย ต้องผลิตให้ประชาชนกันทุกคนต้องมีอ่ะดังนั้นมันเป็น พูดง่าย ตัวรัฐจะยกเลิกมอเตอร์ไซค์วินรับจ้างยกเลิกแท็กซี่ ยกเลิกรถประจำทางยกเลิกสองตรงสองแถวไม่มีเพราะทุกคนมียานยนต์ประจำตัวมันไม่มีรถรับจ้างไม่มีแท็กซี่ไม่มี ทุกคนมียานยนต์ประจำตัวเข้าใจนี้ไหมทุกคนมียานยนต์ประจำตัว แล้วมันมีได้หลายแบบให้เลือกแล้วแต่คุณจะ อย่างเช่นอยู่ในซอยจะไปแค่เนี้ยบ้านใกล้ๆหรือไป ซื้อของหรือไปเอาอะไรเงี้ย ก็ใช้รถเล็กๆเปิดหลังคาก็ได้ ทีนี้แบบมีตัวถังก็มีเพราะประเทศไทยประเทศร้อน มันเริ่มร้อนมากขึ้นเพราะนั้นก็ต้องมีตัวถังแล้วเพราะมอไซค์ไม่มีไอ้มอไซค์พวกตัวเล็กๆอ่ะ100 กว่าซีซีเงี้ย จะไม่มี นะถึง300นี่ที่มีกันอยู่ที่วิ่งอยู่นะ100กว่าถึง300ไอ้พวกบิ๊กไบค์ใหญ่ๆเกินจาก210หรือ300ขึ้นไปพวกถือว่าเป็นพวกบิ๊กไบค์ใช่ไหมไอ้พวกนี้เป็นอิสระพวกนี้ เป็นอิสระเสรีแล้วแต่เขาจะขี่แล้วแต่เขาจะใช้ เป็นสิทธิ์ปกติ แต่รถเล็กๆเนี่ยจะหายไปมอเตอร์ไซค์เล็กๆหายไปกลายเป็นรถประจำตัวเล็กๆแทนมีตัวถังปลอดภัยสูงกว่าดีกว่านั้นพวกนั้นมันจะหายไปเอง ดังนั้นรถมันจะผลิตกันเยอะกันมากกันมาย ดังนั้น ซัพพลายเออร์ต่างๆจะเกิดขึ้นแรงงานมากมายผลิตกันผลิตรถกันเนี่ย นะเป็นอย่างนี้กันไม่มียี่ห้อไม่มีรุ่นละ และเนี่ยคือรถยนต์ ของประเทศไทยไม่ต้องมียี่ห้อไม่ต้องมีรุ่นไม่ต้องเป็นรถแห่งชาติ รถแห่งมนุษยชาติ <laughs> เพราะทุกคนมี รถแห่งมนุษยชาติทุกคนต้องมียานยนต์เป็นตัวแล้วต้องผลิตกันโอ้โห นี่คือเรื่องใหม่ ของโลกที่ประเทศไทยประกาศต่อเวทีโลกนี่คือเรื่องของประเทศไทยที่ประกาศต่อเวทีโลก โดยประเทศไทยท่านนำก่อนทุกคนมียานยนต์เป็นตัวประชากร50ล้านคน ประชากรก็ตีซะว่า60ล้านคน จะผลิตยังไงตั้ง60ล้าน คัน ภายใน10ปี ปีละเท่าไหร่60ก็ปีละ6ล้าน ปีละ6ล้านนี่โอ้โห ก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามันมีตัวเล็กอ่ะมันไม่ใช่ตัวใหญ่เหมือนรถเก๋งอ่ะตัวเล็กผลิตเร็ว ก็6ล้านได้เนี่ยก็ทำได้ ผลิตกันเต็มที่เลยงาน จ้างงานกันสนั่นเลย งานมีทำกันตลอด ผลิตให้ประชากรเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นภาพนะ เอาละ นี่คือยานยนต์ ที่มาสรุปให้รายการ DB ที่คุณธานีเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องนี้ คราวนี้เราก็จะไปไทยก็จะไปคุยละ นะ ไอ้พวกผลิต แต่ที่นี่จะเน้นอย่างนี้ คือจริงๆประชากรไม่ได้ใช้พร้อมกันแบบ60 ล้านคนนะ เพราะว่าทุกคน อยู่เมืองสี่สไตล์อ่ะ เมืองไฮเทคจะมีอยู่เมือง ไฮเทคเนี่ยเป็นเมืองที่ใช้คือเมืองปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยเมืองไฮเทคจะมีเหลือแค่หนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ผลิตกันเต็มที่ แต่มันจะไปผลิต อีกอันหนึ่งเป็นเมืองแก้การไฮเทคเป็นพวกนี้จะใช้โดรนซะมากกว่าใช้โดรนซะมากเพราะพวกนี้จะอยู่ในตามป่าเขาและอยู่ตามทะเล เรือจะใช้เยอะ โดรนจะใช้แยะไอ้พวกนี้จะใช้โดรนกันเยอะรถยนต์ไม่ได้ใช้ รถยนต์จะมีแค่หนึ่ง ส่วนในเมืองย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานั่น จะขี่ม้ากันเขาไม่ใช้รถก็จะขี่ม้ากัน ม้าไปเร็วจะมีการเดินทางแบบม้าอย่างรวดเร็วนะ หรือ อะไรก็ได้เป็นอะไรที่เดินทาง ส่วนอีกเมืองที่สี่เป็นเมืองย้อนยุคเป็นเมืองกึ่งพุทธกาล สมัยกึ่งพุทธกาลคือแบบคือเมือง slow life แต่ทันสมัยก็คือสมัยกึ่งพุทธกาลปี 2500 อ่ะ เราก็มีที่นี่จะเน้นจักรยานในการออกกำลังกาย ม้าก็ มีน้อยลง นะ แต่เมือง ทวารวดีเมืองอยุธยาเนี่ย จะมีม้าเป็นหลักเขาขี่ได้เร็วไปได้เร็วนะก็ใช้ม้ากันเป็นหลักม้าเยอะ นะ ถ้าอย่างเงี้ยเดินทางกันอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น รถยนต์ที่มันจะใช้แค่หนึ่งนั่นเอง โดรนกับเรือจะใช้เยอะ ก็ตีซะว่า จากที่ว่า6 ล้านใช่ไหม60 ล้านคน6 ล้าน เอาตี40ง่ายดิมันก็เหลือ4มันก็เหลือ1 ล้าน เหลือ1 ล้าน ก็ผลิตได้ทันผลิตได้ทัน แล้วก็ประเทศอื่นล่ะก็เหมือนกันก็ต้องผลิต ประเทศไทยไม่ต้องผลิตส่งไปเราไปลงประเทศไหนคนไทยไปลงทุนประเทศนั้นเลย องค์ความรู้ก็นำไปด้วย ไปผลิตรถเล็กๆเนี่ย ได้คนไทยทำได้หมด ประเทศอื่นก็ทำได้เนี่ย เป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยโลกจะเข้าสู่ยุคที่มี4เมืองทุกคนหมุนเวียนสิทธิ์ตาย แล้วเป็นการแก้อาการของโลกเดือดเพราะไม่ให้ใช้แร่ทรัพยากรมาก ไม่ให้ใช้ทรัพยากรมาก นะเพราะมันแร่ rare earth มันทำลายโลก มันสกปรก มัน ไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องมีไม่ต้องผลิตเต็มโลกไม่ต้องโอ้โหแข่งขันกัน ที่นี่จะหยุดการแข่งขันของประเทศของโลกให้ลดลงให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่งอะนะไม่เกินครึ่งอะอาจจะเหลือ30ก็ได้ไม่เกินครึ่งเนี่ย นะให้มัน slow life เพื่อเก็บ ทรัพยากรไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆไม่ได้ใช้กัน ไม่ได้มูมามใช้อย่างมูมามตอนนี้คือลดลงอ่ะ ใช้จริงๆก็ มันมีแค่1 ใน 4เอง แต่ว่าไอ้นี่มัน เมืองไฮเทคเหมือนกันแต่มันเป็นแบบแก้การไฮเทคมันก็ใช้เหมือนกันแต่ใช้น้อยเพราะนั้น ก็จะเป็น4อันเป็น25ใช่ไหมอันนี้ก็ประมาณสัก30ไม่เกิน40หรอกอยู่เนี่ย นะ ผมไฮเทคก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ยานยนต์ ระบบจราจร นะฮะ ส่วน การ เอาละคลิปนี้ตอนนี้เอาสรุปแค่นี้พอ แค่นี้ก็อ๋อเรื่องการขายสินค้าเพราะรายการจะต้องมีรายการขายที่นี่ก็บอกแล้วว่าขายของขวัญธิปไตยกล่องของขวัญธิปไตยขายธง ในกล่องขวัญธิปไตยมีธง นะฮะ ที่ทุกคนต้องซื้อ อันเนี้ยมันทำให้มีรายได้แน่นอนแล้วขาย อาหารเครื่องดื่มไม่ใช่อาหารไอ้ ขนมอะขนมหรือเครื่องดื่มนะเป็น จิตปลองสูงน้ำดื่มจิตปลองสูง ปลองปอปาก็คือ ปฏิวัติปฏิวัติตัวเองนะ ปฏิวัติตัวเองปฏิวัติประเทศปฏิวัติโลก แล้วปฏิวัติไอ้ มนุษยชาติด้วย ปฏิวัติยุคการปกครองของมนุษยชาติคือไม่ใช้ ตัวแทนนะใช้ยุคตัวจริงเนี่ย คนไทยปฏิวัติตัวเองนะปอเนี่ยปฏิวัติตัวเองปฏิวัติประเทศ ปฏิวัติโลกหมายว่าเรามีสี่พิหลัก เปลี่ยนแปลงเนี่ยที่เราประกาศไอ้ หยุด New World Order เนี่ยนะคือปฏิวัติโลกเหมือนกัน นะและปฏิวัติมวลมนุษยชาติ นะเพราะมวลมนุษยชาติเนี่ย ทุกคนจะต้องมีภาพกราฟิกแมกนีโตกรรมภาพกราฟิกแมกนีโตกรรม ทุกคนไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนจะต้องมีอันนี้ เพราะแมกนีโตกรรมมันคือ กลไกธรรมชาติกลไกธรรมชาติที่เป็นอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่ามนุษย์เราไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่ว่าท่านจะเป็นศาสนาไหนอยู่ในกฎแมกนีโตกรรมหมด กรรมนี่ไม่มีเลือกไม่มีเลือกชนชาติไม่มีเลือกศาสนากรรมทุกคนก็รู้ศาสนาไหนก็รู้นั่นไอ้กรรมเนี่ย นะ ทุกคนเข้าใจหลักนี้เลยนะเพราะนั้นที่นี่แมกนีโตกรรม จะอยู่ในสมองของคนทั้งโลกเลยเนี่ย รายการ DB สุดท้ายขายอันนี้ก็ขายได้แล้วทั้งโลก นะประกาศให้ชาวโลกรู้แล้วขายได้ทั้งโลกอยู่แล้วไอ้แม็กไอ้ผังอันนี้ ผังนี้จิตวิญญาณ นะ นี่ในตัวอย่างแล้วก็ขายเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรก็ว่าไป นะ และมันเป็นรายได้ที่รายการ DB สุดท้ายได้อยู่แล้วขายเยอะแยะมากมายมหาศาล นะครับเป็นแบบนี้ สินค้าก็มีเยอะขายได้อยู่แล้วนะแล้วทุกคนต้องซื้อ ทุกคนต้องซื้อทุกคนต้องลงทะเบียนและการที่ทุกคนต้องซื้อนั้นมันคือการลงทุน ทุกคนต้องลงทุน แล้วทุกคนลงทุนเนี่ย มันก็ไม่ต่างกับพรรคการเมืองพรรคการเมืองนี่ประชาชนต้องจ่ายเงินให้พรรคนะถ้าพรรคไหนเสนอนโยบายถูกใจถูกต้องเนี่ยอยากประชาชนอยากได้ประชาชนก็เอาเงินไปให้พรรคอันนี้คือหลักสัจธรรมนะนี่ที่ผมบอกหลักธรรมที่คนไทยไม่เข้าใจ คนไทยต้องจ่ายเงินให้พรรคนี่คือหลักสัจธรรมเพื่อให้พรรคทำไม รับใช้ท่านเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้าง เพราะว่ารับเงินจากประชาชน เวลาเขาทำผิดนิดหน่อยก็จะโค้งคำนับลาออกสปิริตก็สูงมากนั่นคือประชาธิปไตยที่สวยงาม คนไทยก็อยากได้อยากเจออยากเห็นใช่ไหมถ้าคุณอยากได้อยากเจอคุณก็ต้องลงทุนด้วยการจ่ายเงินให้พรรค พรรคจะกลายเป็นลูกน้องลูกจ้างเวลาทำผิดนิดเดียวก็จะโค้งคำนับแล้วท่านก็เห็นประเทศอื่นเขาทำอยู่เงี้ยแต่ท่านก็งงประเทศไทยประเทศฉันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย เห็นหลักฐานชัดๆโท่งๆมันก็ยังอยู่เฉยเพราะมันอ้างอะไรว่ามันอ้างหลักนิติรัฐเพราะไม่ใช่ใช้หลักนิติรัฐกฎหมายไม่ได้ว่าไว้กฎหมายไม่ได้ให้ออกนี่ก็อยู่สบายเห็นไหม เห็นประเทศไทยไหม กับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงที่รับเงินจากประชาชน แต่นี่พวกพรรคทั้งหลายไม่ได้รับเงินประชาชนเอาเงินให้ประชาชนไงดังนั้นท่าทีมันนี่ก็กลับกันผิดที่ผิดทางนี่แหละประเทศไทยจึง ผิดที่ผิดทางอยู่ประเทศผิดไม่ใช่ประเทศที่ถูกต้องผิดหลัก เข้าใจพอจะเข้าใจถึงอธิบายแล้วใช่ไหมอ้าวทำไมประเทศเนี่ยเขาแค่นี้เขาโค้งคำนับลาออกแล้วแค่เรื่องขี้ไปติ๋วสำหรับคนไทยเรื่องขี้ไปติ๋ว ส่วนในเรื่องประเทศไทยเรื่องหนักๆมันยังไม่ออกเลยคิดดู <laughs> นี่แหละประเทศไทยเข้าใจหลักสัจธรรมการปกครองผิด ทั้งประเทศผมจึงต้องสั่งไว้ที่กระจกทุกบานเนี่ยคนไทยสั่งยกเลิกอย่าง เอาคุณไม่สั่งยกเลิกทุกวันที่คุณส่องกระจกคุณต้องอายตัวเองฮะ สะเทือนใจ เพราะมันถูกสั่งไว้ที่กระจกทุกบานเมื่อไหร่คุณสบตาตัวเองแล้วก็เรียบร้อย จิตใต้สำนึกคุณถามเลย คุณสั่งแก้ไขคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า แก้ไขประเทศไทยหรือยัง ถ้าทำโฆษณานี้ออกมานะ คนไทยทำเล่นเด็ดๆอยู่แล้วแสบซวงได้แล้วทำได้นะทำออกมานี่คนไทยไม่กล้าส่องกระจกหรอก แล้วทุกคนจะต้องต้องรีบส่งไปแสดงเจตจำนงมาทางนั้นอ่ะรีบลงทุนซื้อของซื้อของขวัญที่ไทยซื้อดังนั้นรายการก็จะขายของได้อย่างแน่นอน เห็นภาพไหมยังเงินมหาศาลรออยู่ขึ้นอยู่ว่าทำไม่ทำแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ ทิ้งไว้ให้รายการ ท่านได้คิดว่า ทำดีหรือไม่ดี ที่ท่านทำอยู่นั้นอ่ะ ทำดีแล้วถูกต้องแล้วแต่ว่ามันเป็นแค่นะ เล่าอาการของโลกเล่าเหตุการณ์ของโลก แค่นั้นเองอ่ะมันไม่ได้แก้ปัญหาประเทศหรอกครับ แต่ถ้า ของผมเป็นภาคปฏิบัติภาคลงมือภาคลงทะเบียนภาคแสดงต่อโลกเลยมันคนละแบบคนละงานกัน เพราะงานผมนี่ รอกัน say yes say no ของท่านเท่านั้นเองนะครับเอาละ ทีนี้ขอจบเพียงเท่านี้ นะรายละเอียดไปดูอื่น ก็ควรจะได้เจอได้คุยกันนะครับผมแอดธรรมปิไตย ขอบคุณล่วงหน้าครับขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเพราะมือหนึ่งจับ กล้องกลัวมันตก สวัสดีครับ